เมื่อสักครู่นะครับผมอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ ก็เลยทำให้เด้งออกไป แต่เมื่อสักครู่นี้เราได้ ไลฟ์พาดูภายนอกกันเนาะ ขอภายใน ซึ่งเดี๋ยวเราดูภายนอกเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สำหรับตัว XPENG เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าตัวประตูนะครับ ผมว่ามัน delay ไปนิดนึงอ่ะดูนะ ดึง เนี่ย ดึง รออยู่ มันใช้เวลาอยู่ กับรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กระจกบานหลังนะครับ จะเป็นชิ้นเดียว ชิ้นเดียวนะ แต่มันเป็นแบบชิ้นเดียวแบบหนาๆถ้าเปรียบเทียบกับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น2ชั้นนะครับ ก็คือชั้นหนึ่งหนาชั้นหนึ่งบาง แต่ก็เป็น2ชั้นที่ทำมาเพื่อแบบ รองรับอะครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงเนาะ กล้องมีให้เยอะมาก แล้วก็มีมุมในการขับขี่อะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ฝาท้ายนะครับ นี่ตัวกล้องจะกลืนอยู่กับ เส้นสายของไฟท้ายทั้งหมดนะครับ แต่ฝาท้ายเนี่ยเปิดตรงนี้ กดตรงข้างล่าง เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ต่างหาก กล้องถอยหลังกับตัวกล้อง360จะทำงานคนละตัวกันนะครับ แล้วก็มี ม่านเก็บของให้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีก ดูซิ ก็ไปที่เก็บของอีกนะครับว่ากันไป แต่เปิดอาจจะมีแต่ผมอาจจะมีวาสนานะฮะสเปคทั้งหมดจะไม่ได้บอกมาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะมีบอกคร่าวๆอีกทีก็คือต่อเมื่อในตอนที่รถมีการ ประกาศหรือว่าได้ทดสอบขับจริงๆหรือได้เกิดหลังจากนี้ได้มีคนออกมาบอกในเรื่องของ ออปชันชัดเจนนะครับ เราจะมาบอกให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับ นี่แต่ว่าเบาะด้านหลังนั้นสบายจริงนะยืมตัวละครนะครับ น้องทีมครับมานั่งข้างหลังให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นภาพนะครับ เอาคนนั่งให้ดูเลยดีกว่า บอกกันว่าเบาะหน้าเมื่อสักครู่นี้มันเป็นตำแหน่งที่ผมนั่งสูง180นะครับ น้ำหนักประมาณ ผมไม่ต้องบอกนะตัวใหญ่ครับ กว้างสบายอยู่ไหมข้างหลัง
แล้วก็เอ็น
มันมีให้เอนมันมีสลักให้เอนอยู่ นั่นน่าจะสุดแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ย
นอนได้อะ
นั่งสบายนะสบายนะ
หลับได้ แล้วเบาะเป็นไงหนังวัสดุ
เท่าที่ลองจับดูนะ เฮ้ย
ผมว่ามันดีนะ
หนังก็ หนังดีหนังดีหนังดี
แล้วก็นุ่มใส่พอดีเลย อันนี้เขาไม่ได้เข้าสปอนเซอร์หันนี้ไปเลย
แต่ว่าสปอนเซอร์ได้นะครับ
สปอนเซอร์ได้นะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไม่สปอนก็แบบนี้อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้วางกระป๋องน้ำวางแก้วน้ำได้
ก็หานี้ไปก่อน โอ้แต่หนังมันโอเคอะแล้วมันนุ่ม
หนังโอเค
มันค่อนข้างนุ่มฟองน้ำเนี่ยเบาะผมเนี่ยบอกนิ้วจิ้ม กับปั้นคือแบบมันนุ่มอะมันนุ่มจริงตอนนั่งก็รู้สึกมันนุ่มมันสบายเลยแหละบอกคราวนี้
ใช่ใช่
เป็นรถจีนที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอ้อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวของพูดถึงไฟหน่อย คือไฟด้านหลังเนี่ยเดิมทีอ่ะเราเคยเห็นเวนี้ก็คือมันจะต้องเป็นแบบว่า เดี๋ยวสักครู่นะ เราเคยเห็นแบบนี้มันจะเป็นแบบ ไฟต้องแตะใช่ไหม มันต้องแตะเนาะแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่คันนี้ต้องกดเข้าไปเลยมันจะเป็นปุ่ม ตัวไฟมันคือปุ่มในตัว มันจะไม่เหมือนกับพวกรถจีนที่เราเคยเห็นทั่วไปมันจะเป็นแบบทัชสกรีนที่ตัวไฟนะครับ ซึ่งเส้นสายดีไซน์โดยรวมนะครับผมเขาบอกว่ามันมาจากนิยายไซไฟนะครับเป็นแนวคิดแบบไซไฟ ให้มันดูมีความล้ำแล้วก็มีความแบบ หรูในตัวแล้วก็ดูล้ำไปในตัวนะครับสำหรับเจ้า XPENG G6 ซึ่งเราอยู่ กันกลางวงของ XPENG เลยนะครับตอนนี้ ราคาจำหน่ายย้ำอีกรอบนึงนะครับในตัว Standard Range 505 กิโลเมตร NEDC นะครับสามารถทำราคาอยู่ที่ 1,439,000 บาท และตัวท็อปสุดก็คือ ตัว Long Range นะครับอยู่ที่ 625 กิโลเมตรแบบ NEDC ที่สามารถทำราคาได้อยู่ที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นครับก็สามารถเข้าไปสั่งจองหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลตัวรถได้ในเว็บไซต์ของ XPENG Thailand ได้เลยครับ สำหรับไลฟ์วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผมถ้าเรามีโอกาสนะเดี๋ยวทำแบบ full review จริงๆและทดลองขับอะไรแบบนี้เราจะมาทำให้ทุกท่านได้ชมกันว่า XPENG ตัวนี้คุ้มกับราคาแล้วก็ คุ้มหรือไม่ถ้าใครที่กำลังจะมองหาจะซื้อคันนี้ไปรถใช้งานครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องทางออนไลน์ของ THAiDRIVER โดยทีมงานวรพล สิงห์เขียวพงษ์ทั้งในช่องทาง YouTube และ Facebook ในเวลานี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ